สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training นะครับการเรียนรู้การพัฒนาเกมนะครับด้วยการใช้งานโปรแกรม Game Engine นะครับที่ชื่อว่า CryEngine สาม สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการนำเอาโมเดลนะครับซึ่งมีอยู่ภายใน CryEngine สาม นะครับใส่ลงไปภายในซีนของเกมนะครับโมเดลกลุ่มที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ Vegetation เช่นเคยนะครับในการทำงานกับการนำเอาโมเดลนะครับซึ่งมีอยู่ภายใน CryEngine สาม นะครับทำการ add category นะครับผมทำการตั้งชื่อ category ว่า Rock นะครับคลิกโอเคต่อจากนั้นครับทำการ add นะครับ object นะครับซึ่ง object ตัวที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นก้อนหินนะครับซึ่งก้อนหินก็จะอยู่ภายใน object nature นะครับ nature แล้วก็ folder rock นะครับมีให้เราเลือกใช้ประมาณ ยี่สิบ กว่าแบบนะครับ กลุ่มของก้อนหินใน CryEngine สาม ในที่นี้ครับผมจะทำการทดลองนะครับ ใส่ล็อกที่เป็นแบบ B นะครับ Deco Rock Forest นะครับแบบ B ทำการ Open ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ Brush Radius นะครับเลือกเป็น หนึ่ง นะครับ Paint Object นะครับก็จะได้หินที่เป็นโมเดลนะครับภายใน CryEngine สาม ตัวนั้นครับในการสร้าง Category ขึ้นมาเราสามารถที่จะ add object เข้าไปเพิ่มเติมใน Category ได้นะครับโดยทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกการ add object นะครับเราใส่ในกลุ่มของ Rock เพิ่มเข้าไปนะครับ Deco Rock Forest Ground ตัวนี้นะครับ Open เราก็จะเห็นได้ว่านะครับใน Category Rock ก็จะมี Object เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในการเลือก Paint เราก็คลิกนะครับให้ไฮไลท์ปรากฏแล้วเราก็ทำการเลือกในส่วนของ Paint นะครับก็สามารถที่จะทำการวาง Object ได้อย่างง่ายดายนะครับโดยที่การ add Object ก็สามารถทำได้ตลอดนะครับตามความต้องการของเรานะครับในการเลือกการ Paint นะครับก็คลิก Highlight นะครับแล้วก็เลือก Paint นะครับนั้นก็ลองทดลองนะครับสวิตช์ไปในโหมดของการ test ดูนะครับครับเราก็จะเห็นได้ว่าโมเดลที่ CryEngine สาม เตรียมให้เราใช้งานก็มีความสวยงามแล้วก็สมจริงนะครับครับและนี่ก็เป็นการทดลองในการใส่ Object อีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของก้อนหินนั่นเองนะครับขอบคุณครับ